เย้ ตอนนี้เราอยู่กันที่ทุ่งดอกบัวตองจ้า ก็คือดอกบัวตองแบบทั้งทุ่งเลยทุกคนด้านหลัง นี่สวยมากเลยนะคะ คือเป็นแบบภูเขาอะแล้วก็มีดอกบัวตองแบบเต็มเลย เต็มทุ่งเลยดูสิ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะหาที่นะคะ กางเต็นท์กันนะคะ ที่ทุ่งดอกบัวตอง ตอนนี้นะคะเรากำลังจะมาถาม สถานที่กางเต็นท์นะคะ นี่มาจอดอยู่ที่นี่นะคะ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ ก่อนที่จะขึ้น ดอยแม่อูคอนะคะ ที่มีทุ่งดอกบัวตอง เรากำลังมาถามว่าที่นี่มีตรงไหนให้กางเต็นท์บ้างนะคะ กับเจ้าหน้าที่
สวัสดีครับคุณศรี ผมชัยรัตน์นะ
ขึ้นไม่ได้ครับ
อ๋อรถขึ้นไม่ได้
ครับ
ต้องแบกขึ้นไป
ครับ
แล้วมันมีตรงไหนที่แบบรถเข้าถึงได้
น่าจะ ถ้ามี
สรุปที่กางเต็นท์นะคะ ก็คือจะมีจุดเดียวคือตรงจุดที่เป็นนักท่องเที่ยวนะคะ ยืนอยู่เยอะๆเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าก็จะไม่มีไฟฟ้า ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินสำรวจพื้นที่ที่เราจะกางเต็นท์คืนนี้ค่ะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่ามันไม่สามารถที่จะขึ้นไปกางที่บนยอดได้นะคะ เราก็ต้องแบกของขึ้นไปนะคะ ก็จะมีแค่พื้นที่ตรงนี้นะคะที่เรา กางได้ เขาบอกว่าตรงนี้กางได้นะคะ เป็นจุดชมวิวที่ต้องเสียเงิน 10 บาท ก็คือสามารถกางลานตรงนี้ได้นะคะ แต่ถ้าจะขึ้นไปด้านบนนะคะ เราก็ต้องเดินผ่านจุดตรงนี้ขึ้นไปนะคะ แล้วก็แบกขึ้นไปเอง ก็คือจากตรงเต็นท์เราตรงนู้นนะคะ มันก็จะมีทาง เข้าห้องน้ำนี่เดินขึ้นมาค่ะ เสียตังค์3 บาท ตรงนี้ค่ะ ห้องน้ำก็มีหลายห้องนะคะ เป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ห้องน้ำค่ะ อันนี้ก็ห้องอาบน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำก็จะประมาณนี้ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือเข้าได้นะคะ ไม่แย่ แต่ก็ไม่ได้ดีมากนะคะ แต่ก็แบบว่าเข้าได้ นี่เรามาดูพระอาทิตย์ตกกันนะคะ อากาศยามเย็น อากาศหนาวมาก อันนี้บรรยากาศรอบๆ ด้านบนนะคะ เรากางเต็นท์กันอยู่ด้านล่างตรงนี้ ใกล้กับทุ่งเลยด้านล่าง คนเยอะนะคะ คนยังเยอะอยู่เลย เย้ Good morning ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เพิ่งตื่นนะคะ เป็นเวลาประมาณ6โมงนิดๆนะคะ ท้องฟ้าก็ยังไม่มีพระอาทิตย์ขึ้นเพราะว่า เมฆเยอะนะคะ เมื่อคืนเมฆเยอะมาก แล้วก็อากาศเย็นนะคะ ตอนนี้อากาศคืออากาศดีมากเลย เย็นมากนะคะ แล้วก็เรานอนตรงนี้เมื่อคืนนี่ คือที่ส่วนตัวค่อนข้างส่วนตัวมากนะคะ แล้วก็ตื่นแล้วก็ออกมาเดินเล่นนะคะกำลังจะขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำด้วยนะคะ จะบอกว่าฟีลลิ่งคือดีมากนะคะ ทุกคนเพราะว่า อากาศเย็นแล้วตื่นมาคือเต็นท์เราไม่มีน้ำค้างเลยอะไม่เปียกไม่ต้องแบบรอจนแห้งกางจนแห้งเดี๋ยวอีกสักพักนึงเราก็จะ move จากตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ที่สองต่อแล้วนะ สัมภาษณ์หน่อยนะคะ ถามความรู้สึกหน่อยค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะว่ากางเต็นท์ที่ทุ่งดอกบัวตอง
หนาวมากครับ
แต่ก็อากาศดีอยู่เนาะ
อากาศดีครับ
อากาศเย็นมาก
เย็นๆแต่ กำลังดี
ใช่ อันนี้คือกำลังรอแสงพระอาทิตย์ที่จะขึ้นจากตรงนั้น แต่ว่ามองพระอาทิตย์ไม่เห็น
เริ่มเป็นรีวิวแล้วครับ
แต่เริ่มมีแบบ
รีวิวทองแล้ว
ริ้วๆด้านบนเนาะ แต่ฟินตรงที่ตื่นมาก็คือเห็นทุ่งดอกบัวตองเยอะแบบนี้นะคะ ทุกคน
แนะนำเลยครับ
แนะนำว่าอะไรคะ
ให้มา
อย่ามาหรือให้มา
ให้มา
<laughs> ให้มา
แต่ต้องมาวันธรรมดาแน่ๆ
แต่ต้องมาแนะนำให้มาวันธรรมดานะคะ เพราะว่าถ้ามาไม่วันธรรมดาเนี่ยคนก็จะเยอะนะคะ เพราะเมื่อกี้เราเนี่ยเริ่มได้ยินเสียงเหมือนทัวร์ลงนะคะ
มีทัวร์ลงมาปลุก <laughs> แต่เช้าเลย
เพราะว่า ใช่เหมือนมีทัวร์
มีคน ทัวร์มาดูพระอาทิตย์ขึ้นครับลั่น
เหมือนมีทัวร์มาแล้วก็มาเดินยุบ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 รอบๆ
ตอนแรกคิดว่าโดนแล้วครับ ใช่หรือเปล่า อย่าบอกนะ
<laughs> อย่าบอกเลย เจอผีเหรอ ตอนนี้นะคะเรา อยู่ด้านบนจุดชมวิวนะคะ ทุ่งดอกบัวตอง ตอนเช้า ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วอะปัน
6:30ครับ
เป็นเวลา 6:30 นะคะ แล้วก็ ด้านหลังนะคะ มีพระอาทิตย์ ขึ้นนี่ แต่ว่าไม่ได้เห็นเป็นพระอาทิตย์นะคะ แต่ว่าเห็นเป็นริ้วๆแสงพระอาทิตย์ด้านบนเห็นไหมทุกคน ซึ่งเมื่อคืนนะคะ ว่าจะรอดูดาวนะคะ แต่ว่า ไม่เห็น แล้วก็วันจริงๆวันนี้ค่ะ มีฝนดาวตกด้วย แต่เราก็ไม่เห็นนะคะ เมื่อคืน เพราะว่า เมฆอะเยอะมาก
เมฆเยอะมาก
ใช่ เมฆเยอะมาก แต่พอตื่นมาแล้วคือวิวด้านหลังก็สวยเนาะ
สวยมากมากครับ
สวยมากเลย มีเต็นท์เราอยู่ด้านล่างนี้นะคะ นี่เห็นเต็นท์ไหม หนูฝั่งนู้นนะคะ นี่เราขึ้นมาอยู่ด้านบน แต่ว่าเมื่อเช้านะคะ มีทัวร์ลงนะคะ ก็ เหมือนได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมาเยอะมากนะคะเต็มเลยแล้วก็ด้านล่างนะคะ
เต็มเลยรถเต็มเลย
นี่มีรถตู้มาจอดแล้ว คือขนาด6โมงเนี่ย
อุ้ยแสงมาแล้วแสงมาแล้ว
คือคนก็เยอะมาก อุ้ยสวยมากเลย นี่ ดูสิ หัวโลบหัวเราะหัวเราะ เดี๋ยวจะแพนกล้องให้เพื่อนๆได้ชมภาพนี่ สวยมากวิวดีมากนะคะ แล้วก็อากาศดีมากๆ แนะนำนะคะให้มาวันธรรมดานะคะ เพราะว่าที่กางเต็นท์เรามีแค่ตรงนี้เท่านั้น แล้วก็ส่วนตัวด้วยนะคะทุกคนนี่ โอ้สุดยอดเลยอะ คือตื่นมาแล้วเห็นเป็นทุ่งดอกบัวตองแบบนี้นะคะ ปีหนึ่งนะคะ บานแค่1ครั้ง แล้วก็บานแค่ประมาณ2อาทิตย์เท่านั้น นะคะ แล้วเดี๋ยวสักพักเนี่ย เดี๋ยวมันก็ร่วงหมดแล้วนะคะ น้องๆ น้องๆทุ่งดอกบัวตอง โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวสายๆนะคะ เราก็จะมูฟจากตรงนี้แล้วนะคะ เริ่มมีเสียงโห่ร้องจากด้านบน เพราะว่าอาจจะขึ้นไปชมวิวกันข้างบนนะคะ ใช่ ทัวร์จะลงนะคะ เดี๋ยวเราจะมูฟจากตรงนี้ช่วงสายๆนะคะ แล้วก็จะไปที่ที่2ต่อนะคะ ที่ที่2ที่เราจะไปกันเดี๋ยว จะมาอัปเดตให้ทุกคน ได้รู้กันอีกรอบหนึ่งค่ะ โอเค บ๊ายบาย